ไอ้คนที่สองอ่ะมันเตรียมหน้าม้ามาแหงเลย ไอ้คนแรกอ่ะไม่รู้ตามก็ไม่ทันไม่เตรียมหน้าม้ามาก่อน แต่ก็ยืนยันนะครับว่านี่รุ่นแรก แล้วดื้อทั้งคู่ ดื้อแบบ น้ำชาล้นถ้วยโบราณบอกไม่ฟังผมเห็นอาการดูออกทั้งคู่เลยครับมานั่งเรียนอยู่หลังห้องนะครับ นั่งท่านั่งมันบอกว่ากู มึงจะมีเหี้ยอะไรมาสอนกู อาการทั้งคู่เลยสังเกตดูดีๆท่านั่งเขาจะเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็เราก็ดูแล้วก็ทิ่มใส่เข้าไปไม่กี่ดอก แต่เวียน ผู้ใหญ่ศักดิ์นี่เวียนมา8 ครั้ง ไม่เคยอยู่ฟังเต็มสักครั้งเดียว เข้ามาอบรม8 ครั้งไม่เคยเต็ม ก็เอก ด็อกเตอร์นิรันดร์เนี่ย มาครั้งแรกนี่ขาดอยู่หลายชั่วโมง นะแต่มันนั่งทำท่าเท่อยู่เงี้ยตำรวจไงเข้าใจไหมครับตำรวจนี่สันดานพอกันเนี่ย นั่งเขามีวินัยเขานั่ง แล้วหลังจากนั้น8 ครั้งเหมือนกันคู่นี้มาเรียนที่นี่ถึง8 รอบนะครับแต่ว่าตำรวจมีวินัยรุ่นหลังๆมาอยู่เต็มเลยครับมาอยู่เต็มแล้วไม่เลิก แล้วก็ตามไปบรรยายที่ไหนเอาเทปไปอัดเอาวิดีโอไปซื้อวิดีโอมาครับแล้วก็มาอัดก็ไปฟัง20 เที่ยวแต่ว่า20 เที่ยวบางทีก็ยังมีพูดผิดเยอะนะครับ ที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยเท่าที่ฟังดูมันไม่เห็นมีใครถูกสักคนหนึ่ง แต่ก็เขาเรียนนะเขาเรียนรู้เติบโตมาแล้วก็เป็นคู่กัดที่สนุกสนานแล้วก็มีศิลปะในการสื่อในการบอกให้คนรับรู้
บังแดดด้วย
นะนี่ก็ถือเป็นผู้บุกเบิก ดร.นิรันดร์นี่ไปทำจนมหาเศรษฐีนะครับเอาที่ดินราคาเป็นสิบสิบล้านอยู่ริมถนนใหญ่สายใต้มายกให้เนี่ยให้เขาเล่ากันเองเดี๋ยวเขาสนใจก็ไปตามถามดูเองส่วนพระยาศักดิ์นั้นก็ไปสัมพันธ์กันกับมือหนึ่งของประเทศว่าในเรื่องสมุนไพร แต่แกรู้ว่าถ้าแกไปเรียนแบบหมอปู่หมอปู่นี่ไปวนเวียนผมเห็นหน้าแล้วเห็นแววแล้วไปเรียนรู้ที่หมอปู่ไปเนี่ยเย่อหยิ่งบุคลิกภาพเย่อหยิ่งแล้วเขาไม่ใช่คนธรรมดานะครับ ไปดูดีๆตามสื่อนะครับนี่คือประธานหมอดินอาสาของประเทศไทยนะครับ
โอ้
สมัยก่อนรูปหล่อมาก เดี๋ยวนี้66ใช่ไหม66ก็ยังดูหล่อนะครับยังดูหนุ่ม
เคยเห็นไหมคนหลงตัวเองเนี่ย
ก็ถือว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็ทำ พอคนทำแล้วมันอาจจะในทางวิชาการอาจจะดูไม่ พระเจ้าอยู่หัวใช้ศัพท์คำว่าอาจจะไม่ sophisticate ไม่ sophist sophist แปลว่านักปราชญ์ดูอาจจะไม่เท่เหมือนนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายแต่ที่สำคัญคือทั้งสองคนเนี่ยเจอปัญหาแล้วไปแก้ให้ชาวบ้านได้จริงๆนะทางใต้ก็เรื่องยางเรื่องฟาร์มเรื่องอะไรต่างๆแม้แต่ทะเลเน่า นะประมงเล็กลงไปแล้วคันหรือหาประมงไม่ได้นี่ตั้งแต่ ภูเขายันทะเลนี่ก็ทำได้จริงนะครับไปเชื่อมโยงกับหมู่กลุ่มทางภาคใต้ก็มีมุสลิมอะไรที่ศูนย์ก็จะมากันเรียนรู้แล้วก็จะมี buddy คู่กับพระอยู่จังหวัดนครเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วนครเนี่ยเป็นคนเขาเรียกพวกหัวหมอนะนครจะมีสองคน มีหนึ่งคนกับหนึ่งศูนย์สองศูนย์กับมีพระ พระก็จะเป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์เก่าที่อยู่บนเขาเนี่ยก็จับมือกันเป็น buddy หรือตำรวจตระเวนชายแดนกับหัวหน้าคอมมิวนิสต์เป็นแม่ทัพในป่าก็จับมือกันอยู่ที่นครศรีธรรมราชมีสองศูนย์นะศูนย์หนึ่งอยู่วัดป่ายางท่านไม่ค่อยสบาย เสียดายนี่ก็คู่หูกันแล้วเก่งทั้งคู่ ส่วนภาคตะวันออกเนี่ยก็ จริงมีเยอะมากภาคตะวันออกแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเต็มครับมีแค่สองหลึงแค่นั้นแหละ แล้วก็ดังก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากในลูกศิษย์เป็นด็อกเตอร์เยอะ เอาหมดเวลาอีกแล้ว บอกว่าให้5 นาทีเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะครับขอบคุณนะครับ